ผมถามอาร์มแล้วกันว่า รู้สึกยังไงกับไอเนี่ย BRC 20อะไรเนี่ย
จริงๆคือความผันผวนมันทำอะไรอาร์มไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โหจริงเหรอครับ
ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกันครับ
ผมไม่น่าถามเลยจริงๆนะฮะ
เขาไม่พูดอะไรแล้วได้ไหมครับ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับก็ขอเชิญคุณเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์กับงาน Bitcoin Thailand Conference 2023 วันที่ 15-16 กรกฎาคมนี้ที่ True Digital Park จองบัตรได้เลยที่ rightshift.to/btc 2023 สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ SoupTalk นะครับรายการที่เราจะมาพูดคุยเจาะลึกเกี่ยวกับในโลกของ Bitcoin นะครับแล้ววันนี้นะครับพบกับแขกรับเชิญของเราคนแรกเลยนะครับเดี๋ยวให้แขกรับเชิญของเรานะครับแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมซุปครับเป็นพิธีกรรายการนี้ครับ
เดี๋ยว ซุปอันนั้นผมครับซุปนี่คืออยู่นี่ครับ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับผม อาร์มครับ
ครับครับ
สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับซุป
ครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีอาร์มนะครับก่อนอื่นเลยนะครับซุปคือแบบซุปติดตามอาร์มมานานมากๆเลยนะครับคือแบบชอบมากเลยเพราะว่าอาร์มแบบดูเป็นคนที่แบบ มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับพวกบิตคอยน์มากๆเลยนะฮะ
จริงขอบคุณครับจริงๆอาร์มว่าอาร์มต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับ
โอ้โห ไม่ต้องแล้วครับคืออันนี้ คือซุปติดตามมาตลอดเลยครับรายการ A&B อะครับติดตามทุก AP เลยรู้ไหมฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรายการอาร์มสเปซบาร์ไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวเหรอครับผม Space Bar เหรอ ผมไม่ใช่นี่อาร์มไม่ใช่ Secret Man ใช่ไหม อ้าวซุป
อืมอันนั้นพี่จิงโจ้ครับ
อ๋อเหรอครับพี่จิงโจ้เหรอครับ อ๋อโอเคโอเคครับ โอเคแล้ว ช่วงแรกๆนะครับซุปเห็นอาร์มแบบยังพูดไม่ค่อยคล่องเนาะแบบติดติดขัดขัดนะฮะ แต่ว่าช่วงหลังก็มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมากแล้วเหมือนกันนะครับ จะทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับยังติดอ่างอยู่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ค่อยไปนานแล้วนะครับตั้งแต่มีโควิดเนี่ย
อืม ผมหมายถึงแบบผู้ติดอ่างนะฮะ
อ๋อส่วนมากผมชอบนั่งติดกับขิงนะครับ
เอาเอา เอาเอาก็อย่างนั้นก็ได้ครับ แล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็เรื่อยๆครับก็มีล่าสุดเพิ่งอัดรายการสภายาส้มไปไม่แน่ใจว่าสุปเคยดูไหมครับ
อืมสภายาส้ม ที่มี6 คนใช่ไหมฮะ อืม
ใช่ครับ
ที่ ที่เอาข่าวมาเล่ากันแบบสนุกสนานแบบเพื่อนคุยกันเลยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นแหละครับ
อ๋อ ไม่เคยดูเลยครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าคนที่ลงทุนกับบิตคอยน์ในไทยเนี่ยมีกันหลายสายมากเลยใช่ไหมครับอาร์มทั้งเก็งกำไรนะทั้งเก็บออมนะฮะ แล้วก็ขุดเองก็มีใช่ไหมฮะ
ทำงานแลกเป็นบิตคอยน์ก็มีนะครับ
อ๋อแบบนี่ไงเหมือนทีมงาน Right Shift ใช่ไหมครับเออแล้วอาร์มเป็นคน เป็นสายไหนครับอาร์ม
สายแลนครับ
สายแลน สายแลนยังไงฮะสายแลนแบบไหนเอ่ย
ก็อามใช้สายแลนต่ออินเทอร์เน็ตซื้อบิตคอยน์ไงครับ
อืม อ๋อเข้าใจแล้วก็คือสัญญาณมือถือที่บ้านไม่ดีใช่ไหมครับก็เลยใช้สายแลนต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ soup สัญญาณมือถือที่บ้านนะกากมากๆเลยแบบ ไม่อยากจะบอกเลยครับ
อืม อืมอืมอืม ค่ายไหนไม่ต้องบอกนะ โอเคครับทีนี้ หลายคนนะครับยังไม่ได้เข้าที่ไม่ได้เข้ามาลงทุนในบิตคอยน์เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแบบ ยังไม่กล้ากันมากนะเพราะว่าแบบเวลาเราเปรียบเทียบราคากับเงิน fiat เนี่ย มันผันผวนมากเลยใช่ไหมฮะแล้วอาร์มพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าทำไมอาร์มถึงลงทุนที่สนใจลงทุนในบิตคอยน์แล้วก็ไม่กลัวเรื่องราคาผันผวนเลยครับ
จริงๆคือความผันผวนมันทำอะไรอาร์มไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โหจริงเหรอครับ แสดงว่าอาร์มเนี่ย รับมือกับความผันผวนได้ดีมากๆเลยอย่างนี้มีทีเด็ดอะไรแบบพอจะมีเคล็ดลับมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันบ้างไหมครับ
ได้ครับ soup ได้ครับคือเรื่องความผันผวนเนี่ยจริงๆแล้วมันรับมือ
อืม
ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะครับ
อืมจริงเหรอฮะ สบายเลย
จริงครับ
โอ้โห
soup จะลองไหมล่ะครับ
เดี๋ยวนะ มันลองกันได้ใช่ไหม
ครับเอาเลยปะล่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองดูเลยนะอ่ะ เอาเลยไหม บิตคอย
บอยคิด
เฮ้ย อีเธเรียม
เอ็มเทลลี่
ไลท์คอย
ลอยไค
โอ้โห เชื่อแล้วว่าอาแบบรับมือได้หมดเลยเลยครับ สุดยอด บิตครับ
บับคิด
เก่งมากนะฮะสมกับเป็นทีมงาน Right Shift จริงๆนะครับ เออ skip ผมโอเคอ่ะมา เปเป้
โอ้อันนี้ยากครับผมยอมดีกว่าครับอามว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะ
<laughs> อืมก็ shitcoin นะ
ก็เชอะคอยอันนี้
โอเคเชื่อแล้วฮะว่าอาร์มรับมือกับความผันผวนได้ดีมากจริง
ดือมาจีจี
ๆ เหมือนจะสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วนะ พอแล้วเหอะนะครับพอครับ พูดถึงช่อง YouTube Right Shift กันบ้างดีกว่านะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ารายการระดับเรือธงของ Right Shift เนี่ยที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แถมยังได้ยอดวิวสูงมากๆเลยฮะคือนั่นคือ รายการอะไรฮะ
รายการ Out Tab ครับ
รายการ Out Tab ที่เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนที่คุยโหผมชอบมากเลยครับ ปังตั้งแต่ EP แรกเลยใช่ไหมพี่ชิดนะครับจนพีคไปถึงEP ของคุณลุงฉลกนะครับ แล้วก็เห็นว่าอาร์มเนี่ย ก็มีส่วนร่วมเป็นกำลังหลักเลยนะครับของรายการนี้มาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือรายการ Out Tab เนี่ยเป็นรายการที่พวกเราทุ่มเทกันมากจริงๆเลยนะครับ
โอ้โหอย่างนี้คือแบบแสดงว่า production ที่เห็นเนี่ยลงทุนกันหนักมากเลยใช่ไหมครับทีมงานทุ่มเทกัน แบบ ผมต้องขอบคุณแทนเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะครับที่ Right Shift ผลิต รายการดีๆแบบนี้ออกมาให้เราได้ดูกันนะครับ
ใช่ครับคือยากลำบากมากเลยครับกว่าจะออกมาได้แต่ละ EP เนี่ยครับ
โอ้โหทำไมฮะมันยากขนาดนั้นเลยครับมันผมสงสัยว่าแบบจริงๆรายการมันแค่แบบ ชั่วโมงกว่าๆเองใช่ไหมฮะคือ ให้อาจารย์พาไปคุยนั่นพูดนี่ผมว่าจริงๆแล้ว ถ่ายกันครึ่งวันก็น่าจะเสร็จหรือเปล่าครับพออย่างนี้พอจะแชร์ให้เราทราบกันไหมครับว่าเบื้องหลังเนี่ยทีมงานทำงานกันลำบากมากเลยยังไงฮะเป็นแบบไหนบ้างเกิดอะไรขึ้นกันบ้างครับ
soup เชื่อไหมว่าบางครั้งอ่ะ อาจารย์ต้องเดินทางไปกองถ่ายถึง2 วันเลยนะครับ
โห2 วันเลยเหรอ โหแสดงว่าแบบ ตัด footage กันแบบโหเหนื่อยมาก footage นี่เยอะมากใช่ไหมเพราะว่าแบบต้องถ่ายกัน2 วัน แล้วตัดเหลือชั่วโมงเดียวเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
อาจารย์จำวันผิดครับ
โอ้ ก็ น่าเห็นใจมากๆเลยนะครับแบบนี้ จำวันผิด ก็เลยต้องเดินทางไปกองถ่าย2 วัน ว่าวไปวันหนึ่ง ผมไม่น่าถามเลยจริงๆนะฮะยังไงก็ ขอแสดงความเสียใจกับอาร์มด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกันครับ
บทเรียนของทีมงาน
ของอาจารย์ครับ
อ๋อ ครับครับ แล้วทีนี้ พอวันแรกเนี่ยที่อาจารย์ไปผิดวันทีมงานแก้ไขสถานการณ์กันยังไงบ้างเหรอครับ
เราทำอะไรกันไม่ได้จริงๆเลยครับซุป
อือหือ
นอกจากหัวเราะครับ
โอเค มันลำบากกันจริงๆอะเนาะว่านั่นแหละฮะก็ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ อืม
การที่เราต้องหัวเราะเจ้าของบริษัทเนี่ยมันทำใจลำบากมากจริงๆเลยนะครับ แต่ตอนนั้นอะ อาร์มไม่รู้จะทำยังไงครับ อาร์มก็หยุดขำไม่ได้จริงๆนะครับ ทุกคนก็ขำกันหมดเลย มันจนกลายเป็นมีมเลยครับ
ครับครับครับโอเคเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไร อืม แล้วภรรยาอาจารย์นะครับ
หัวเราะเหมือนกันครับ
เออ อ่ะโปรดิวเซอร์ว่าไงฮะ
พี่ตั้มเหรอครับซุป
อืมอืม
ผมเห็นใจแกมากจริงๆนะครับว่าแกมาทำงานลำบากมากจริงๆเลยครับ
อ่าก็เนี่ยแหละฮะก็ ธรรมดานะคนอยู่เบื้องหลังก็อย่างเงี้ยแหละครับโปรดิวเซอร์แบบ งานเขาก็จะแบบ ต้องคอยแบบ อืม นะ
นั่นแหละครับพี่ตั้ม ทำงานยากมากจริงๆเลยครับ ทุกครั้งที่อ่านรายการนะ
อืมอืมอืม
เรียกว่าแกทำอะไรไม่ได้จริงๆเลยครับ
อืมเหรอครับมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมโปรดิวเซอร์ทำอะไรไม่ได้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือ
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถ้ามันลำบากมากนะก็ คือก็เข้าใจนะครับมันลำบากจริงก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเล่าก็ได้ครับไม่เป็นไร
แกไม่เคยมาเลยครับ
อ้าว อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไม่มากองถ่าย ก็เลยควบคุมอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับน่าเห็นใจมากนะครับพวกเรากำลำบากกันมากจริงๆเลยครับ
อืมอืมอืม ถ้างั้นผู้กำกับก็คง ก็ยังไงผู้กำกับ
ไม่มีเลยครับ
อืม โอเคไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากนะ ยังไงก็ น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้ ทีมจะไม่สมประกอบกันอย่างนี้แต่ก็ ทำงานกันออกมาแบบนี้ก็เรียกได้ว่าแบบทีมงาน มีคุณภาพสูงมากจริงๆครับ
เขาไม่พูดอะไรแล้วได้ไหมครับ
โอเคโอเคได้ครับได้ครับก็ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวข้อนะครับโอเคคัดครับคัด คัดก่อนครับ เอาล่ะเรามาเปลี่ยนหัวข้อพูดคุยกันบ้างดีกว่านะครับเป็นไงบ้างครับอาร์มงาน Bitcoin Thailand Conference ที่กำลังจะมาถึงนะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกในไทยเลยนะครับ งาน Bitcoiner โดย Bitcoiner เพื่อ Bitcoiner โอ้โห ฟังแล้วแบบผมขนลุกเลยครับแบบ เหมือนจะต้องออกไปเลือกตั้งยังไงอย่างนั้น งานวันไหนนะครับ
15-16 กรกฎาคมนี้ครับสุ
ก็ อีกไม่นานแล้วนะฮะก็ โอ้ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับคงจะ ยุ่งกันน่าดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบื้องหลังเตรียมงานกันสนุกมากเลยนะครับ
ติดต่อประสานงาน วางแผนออกแบบกันจ้าละวันเลยเนาะช่วงนี้คือแบบโอ้ น่าสนุกดีนะครับ
อืมตีดอทกันทุกวันเลยครับ
ตีดอทเดี๋ยวนะหมายถึงทีมงาน Right Shift เล่น .a กันด้วยเหรอครับ
ใช่ครับซุปคือไม่หลับไม่นอนกันเลยครับ
ระหว่างเตรียมงานก็
ตีดอทครับ
งานเครียดๆก็
ตีดอทครับ
งานด่วนเลยก็
ก็ยังคงตีดอทเหมือนเดิมครับ
โอ้โห สนุกกันจริงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้ว อย่างนี้อาจารย์พิริยะก็ทำงานคนเดียวหัวหมุนเลยใช่ไหมครับแบบนี้
อ๋อส่วนรายนั้นแหละครับก็นั่งเล่น PS5 ครับผม
อาจารย์เล่น PS5 โอ้โห ทีมงาน Right Shift นี่แบบขยันกันมากเลยนะครับแบบนี้
อืมใช่ครับคือแทบไม่มีใครได้หยุดพักเลยนะครับ
ครับครับ
อืมเดี๋ยวเมื่อกี้ชมผมใช่ไหม
อ่ะชมครับชม โอ้อย่างนี้ เมาส์กันได้ไหมครับว่า ใครตีดอทเนี่ย นูบที่สุดใน Right Shift ฮะ
ผมพูดได้ไหมครับ
ได้พูดได้เต็มที่เลยครับเอาเลยเอาเลย
ก็คุณไงล่ะครับสุคุณอะไรครับ
เอา เอาเหรอเป็นงั้นไป ไม่น่าถามเลย <laughs> โอเคไปสาระกันบ้างดีกว่านะครับ แบบนี้ แฟนๆของช่อง Right Shift เนี่ยจะได้เจอทีมงานรวมถึงอาร์มในงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คืออาร์มมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับsoup คือตอน Early Bird เนี่ยครับผมอาร์ม
ครับ
ตั้งใจกดบัตร10ใบเลยนะครับsoup ว่าจะเอาไปแจกเพื่อนๆนะครับ
โอ้โห กดตั๋ว VIP กันหมดเลยใช่ไหมครับแบบนี้แจกเพื่อนๆเลยนะ VIP ใช่ไหม
เว็บล่มครับ กดไม่ทันครับ
อ้าว อ๋ออีกวันหนึ่งไงอีกวันหนึ่งเวิร์กช็อปได้ไหม
เต็มได้10นาทีแรกแล้วครับ
โอ้ <laughs> บัตรขายดีมากเลยใช่ไหมครับแบบนี้แหมแต่ว่า ผมเห็นว่าเปิดรอบ2แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวยังไงทีมงานช่วยขึ้นลิงก์นะครับ หรือว่า QR code ด้านล่างนี้ให้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
บัตรเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ อาจก็ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับ
โอเคครับยังไงก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ตั๋วนะครับก็ อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าตอนนี้เราเปิดรอบ2แล้วนะครับก็อย่าลืมไปจับจองกันด้วยนะครับ ถามหน่อยแล้วกันนะครับว่า งานในงานเนี่ย speaker ตัวดังๆมากันครบเลยใช่ไหมครับ เราจะได้เจอใครบ้างครับ อ่ะแน่นอนแหละ อาจารย์พิริยะใช่ไหมฮะ พี่ชิด พี่เดชา ใช่ไหม
ใช่ครับ พี่จิมก็มานะครับ
พี่จิม อ๋อ พี่จิมที่ผอมๆเซอร์ๆยืนคุมกล้องในเอาแท็บตอนที่ไปสัมภาษณ์คุณอ้อมใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนั้นพี่ตั้ม
อ๋อพี่ตั้ม แล้ว มีหัวข้ออะไรน่าสนใจบ้างครับ
ถ้าเราสนใจบิตคอยน์หรือชื่นชอบบิตคอยน์อยู่แล้วก็น่าสนใจทุกเรื่องนะครับ คงหาฟังแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ง่ายๆเลยล่ะครับ ก็ที่รู้ๆกันคือสี่เสาหลักก็มากันแน่ๆนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลย ไหนว่าจะเป็น speaker ทั้งต่างชาติอีกแน่นๆจุกๆกันเลยนะครับ
แน่นๆจุกๆโอ้โห อย่างนี้ก็คือแบบฟังแล้วต้องแบบเราไปฟังก็คือ ได้เข้าใจบิตคอยน์เพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับมีความรู้เยอะแยะมากมายรอเราอยู่เลยใช่ไหมครับ แหมดีจริง
น่าจะหัวบวมครับ ฟังไม่รู้เรื่องครับ
ตกลง งานยังน่าไปอยู่ไหมครับแบบนี้
ไปสิไป ต้องไปให้ได้เลยนะครับคือ ถ้าพลาดครั้งนี้นี่เสียดายแย่เลยนะครับก็ต้องรอไปอีกปีหนึ่งเลยนะครับ
โอเค ก็ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับซื้อตั๋วที่ไหนครับ
ที่บ้านครับหรือที่ทำงานก็ได้
โอเคก็ เพื่อนๆก็เลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ชวนอาร์มคุยเรื่องเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่านะครับ
จะดีเหรอครับซุปคือคนฟังจะไม่หัวบวมมาเหรอครับ
ก็ คุยกันง่ายๆแบบศัพท์บ้านๆก็แล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เห็นว่า ช่วงนี้มันมีกระแสเห่ออะไรที่ทำให้แบบ mempool มันแน่นเลยครับมันจะเป็นยังไงต่อครับ อาร์มคิดว่ายังไงครับ
อำว่าลุ้นยากเหมือนกันนะครับไม่น่าจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับซุป
ฮะ เดี๋ยวนะอันนั้นมัน ลิเวอร์พูลนะครับ ใช่ไหม
อ๋อ เมมพูใช่ไหมครับเมมพูใช่ไหมไอที่มันมีอะไรกันนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่ก่อนนั้นเนี้ยที่มันแน่นๆน่ะ แน่นไปทีละอะไรก็อะไรนะInscription NFT ใช่ไหม ตอนนี้เห็นว่ามาแห่อะไร BRC 20อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยว รายละเอียดเรื่องนี้นะครับต้องไปฟังอาจารย์ขิงธนพล ในสภายาส้ม EP 3 นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือขิงหรือเสือธนพลนะครับ
เอา อ๋อ แบบไอเนี่ยไม่รู้ผมเห็นทรงผมเขาคล้ายๆกันเอาเหอะก็ ผมถามอาร์มแล้วกันว่า รู้สึกยังไงกับไอเนี่ย BRC 20อะไรเนี่ย
อาร์มก็ไม่รู้สึกอะไรครับคือโดยส่วนตัวก็เกิดไม่ทันด้วยนะครับ เก่าที่สุดเท่าที่พอนึกออกก็90นะครับ
เดี๋ยวนะ 90 มันมีด้วยเหรอครับ
มีครับมีครับซุปเคยฟังเพลงนี้ไหมล่ะ ต่างคนต่างพูด ไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น
เต๋าสมชาย ใช่ไหม
จะอยู่ห่างไกลสักเท่าไหร สิ่งเดียวที่ยึดใจเราอยู่
ข้อความข้อความ
ไว้
ข้อความวงพอส
แสดงว่าซุปก็ชอบ 90 กันใช่ไหมเนะครับเนี่ย
อ้าว สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้
อ๋อพี่เสกโลโซ
เก่งเว้ยสุดยอด แหม
นั่นแหละครับผมว่ามันคลาสสิกเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่อ่ะผมก็ เปิดฟังประจำเหมือนกันครับ เรามาคุยกัน เรื่องที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่านะครับ ได้ข่าวว่าทางอาร์มเนี่ยจะมีไปแจมสอนในเวิร์กช็อปของงาน conference รอบนี้ด้วยนะครับ
อ๋อใช่ครับคืออาร์มสอน session แรกร่วมกับขิงครับแล้วก็
ตังตัง ใช่ไหมไปกับตัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับกับพี่จตุพลครับ
อ๋อพี่จตุพล พี่จตุพล ที่แกเป็นเทพ Lightning อ่ะของไทยอ่ะใช่ไหมเก่งๆเลย
ไม่ใช่ครับอันนั้นพี่เดชาครับ
อ๋อ อ๋อ พี่เดชา อืมอืมโอเค แล้ว สอนเรื่องอะไรกันครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็เราจะสอนพื้นฐานเกี่ยวกับ
โอ้สุดยอด อื
ยังครับ
มอ้าว
ยังครับยัง
อ่าอ่าอ่า
ยัง ผมเอาจริงเลยครับเนี่ย
อืมโอเคโอเคผมขอโทษทีครับผมตื่นเต้นไปหน่อยครับ โอเคอะไรครับ
อืม ก็การเก็บผมจะสอนเกี่ยวกับการเก็บบิตคอยน์กันด้วยตัวเองครับคือการใช้ hardware wallet การเข้าใจ hardware wallet เบื้องต้นนะครับอะไรแบบนี้ครับ
อืม จับมือทำกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือเรียนจากตรงนี้ไปก็เชื่อว่าจะเก็บรักษากันบิตคอยน์ด้วยตัวเองได้ไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่าอ่า ก็ดีนะครับผมคิดว่าคือผมสังเกตเห็นหลายคนคือแบบก็ยังแบบกล้ากล้ากลัวกลัวๆนะฮะไม่กล้าที่จะเริ่มออมบิตคอยจริงๆจังๆ ก็เนี่ยแหละครับเพราะว่า เรายังขาดความรู้ด้านนี้กันเยอะเลยนะครับ ตอนที่แบบจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์พิริยะเนี่ยแกก็ไลฟ์สอนกันเรื่อยๆเลยนะครับ อืม
ก็อันนี้เราพยายามทำให้ง่ายกว่านั้นนะครับคือสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจริงๆหรือยังไม่ค่อยเข้าใจหรือยังไม่ชำนาญมากพอครับ
อืม ชำนาญกับตำนานนี่
เอ้ยตำนานไป hardware wallet มันก็จะพังได้นะครับ เดี๋ยว มันคนละคำกันไม่ใช่เหรอครับซุป
อ่า ก็ บางคน มี hardware wallet แต่ไม่กล้าใช้เลยคือมันจะเสียวๆหน่อยใช่ไหมครั้งแรก
นั่นแหละครับ คือเลยอยากให้มาเรียนกับ ด้วยกันครับ คือจะทำให้มันถูกหลักจะได้มั่นใจในการเก็บรักษาบิตคอยน์กันมากขึ้นนะครับ
อืม ชงครั้งแรกไปนี่ไม่เล่นเลยเนาะ
พอเถอะครับ
อืมอืมอืม
พอเถอะ
โอเค แล้วทำไมต้อง เก็บรักษาบิตคอยน์ ด้วยตัวเองครับ
คือถ้าเรา คือถ้าเรา
ทำไม
คือถ้าเราไม่เก็บ เองครับ
อืม
เมียก็จะเก็บแทนเราสิครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง ถ้าบิตคอยน์ของเราไปอยู่ในมือเมียแล้วล่ะก็
ไม่มีวันได้คืนครับ
เออ จริงด้วย แสดงว่า เราไม่ควรมีแฟนที่รู้เรื่องบิตคอยน์ใช่ไหมครับอาม
ก็จริงๆ คือผู้หญิงที่รู้เรื่องบิตคอยน์อ่ะค่อนข้างหายากมากนะครับ
อืม
ซุปไม่เห็นหรอว่ามีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยอ่ะที่บอกรักอาจารย์ตั้มอ่ะ
อืม อืมอืมนั่นสินั่นสิก็ นี่แหละครับคือ ยังไงก็ถ้าใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ ขอให้รู้เอาไว้นะครับว่า
ก็ ขิงโสดนะครับขิงโสด
ขายของให้น้องด้วยนะครับอืมอืมอืม
อ่ะนิดนึงขอนิดนึงก็ให้น้องมันหน่อยแล้วกัน
อืม ครับผม โอเคก็ถ้าสำหรับคนที่สนใจนะครับแต่ว่าพลาดนะฮะก็คือซื้อตั๋วไม่ทันกันบ้างก็ เราตอนนี้ พอจะมีทางออกให้กับ เพื่อนๆไหมครับว่าต้องทำยังไงครับอาม
ก็ถ้าออกทางประตูไม่ทันนะ ก็ลองปีนหน้าต่างดูก็ได้นะครับแต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ
อืม เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับ ขอให้ตั๋วหมดไวๆแล้วกันนะครับอย่างนี้ อืม
ขอบคุณครับ